จะมาดูวิธีการเติมน้ำมันครับ ใส่รถยนต์ฮะ
รถไถ
รถไถรถยนต์ไถนา ใครที่ไม่มีกลวยครับ ต้องใช้วิธีนี้ครับใส่ยางแล้วก็เป่าถัง ลองดูที่
ได้หรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวช่างจะเป่าให้ดูครับ
มันดัน มีแรงดัน
โอ้มาแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้สุดยอดมากเลยไหลแล้วไหลแล้ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหม
อืม
กี่นาทีหมดเนี่ย
สองนาที สามนาที
สองนาทีใช่ไหม
สองสามนาทีหมด
อืม
เอาสีดำที่หนาแดดมักสีดำเด้อหนามันได้เฮ็ดให้หนาแดด
ตอนนี้ไปครึ่งถังแล้ว
เอียงแล้ว เอียงแล้ว
ไปแล้ว
ยี่สิบวิใช้เวลา
เออใส่รถไฟไปกับว่า
ไผไปก็บ่
ไปมึง
สามนาทีหมด
นั่งไว้น้ำเหล่าใส่ลูก
สามนาทีหมดใช่ไหม
มาไอ้แม่กลุ่มกะติกเอาไปไปเอื้อเวลาด้วย
อันนี้สายอะไรสายยางทั่วไปใช่ไหม
ครับ
อ๋อสายยาง
สายยางสี่หุน
สี่หนใช่ไหม
อืมสายยางห้าหุน
อ้าวแล้วลงสี่หนหรือห้าหน
ประมาณนี้แหละสี่หุนห้าหุนได้หมด
ได้หมดใช่ไหม
ถ้าหกหุนมันจะใหญ่มันจะไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเหรอ
อืม สี่หุนห้าหุนพอดี
อ๋อ
เล็กนานเบิดเส้นเส้นใหญ่เบิดเร็ว
แต่ว่าเส้นใหญ่มันจะไหลเร็ว แป๊บเดียวหมด
แล้วเส้นเล็กอ่ะ
ไหลช้า
ช้าใช่ไหมอ๋อ ต่างกันแค่ไหลเนาะ
ต่างแค่ไหล
โอเคนะ เดี๋ยวใครที่อยากจะ
ถ้าคนไหนชอบด่วนๆต้องใช้สายใหญ่
อืมใครที่มีรถนะครับ จะไปเติมน้ำมันกลางป่าแบบ น้ำมันหมดนะ ที่ไม่มีกลวยน้ำก็ใช้สายน้ำมันนะ ง่าย
เรียกคนไทยคุยกัน
รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำดูนะครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ